สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Truck Gun Club นะครับ ช่องที่ให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพามารู้จักกับ FXZ นะครับ 360 แรงม้านะครับ อันนี้ก็เป็นงาน แต่งนะครับ by อัมพันธ์การช่างนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอู่ local นะครับ ในจังหวัด บุรีรัมย์ อู่นี้ก็เรียกว่าเจ้าของอู่นี้ มีประสบการณ์งานต่อ ต้องบอกว่าเป็น user มาก่อนก็คือเป็นคนใช้รถมาก่อนนะครับ ทำพืชไร่เกษตร เองแล้วก็รู้เองว่า จุดไหน ของตัวถังเนี่ยจะต้องรับแรงหรือต้องแข็งแรงนะครับ ก็มาเปิดอู่ด้วยวิ่งรถด้วยนะครับ10 ล้อเรียกว่าฝีไม้ลายมือนี้รู้เลยว่า งาน กระบะเนี่ยจะออกมาแบบไหนลักษณะงานบรรทุก จะเหมาะกับตัวถังแบบไหนนะครับ ก็แนะนำกันได้ แล้วก็ให้คำปรึกษาได้นะครับอ่ะเรามาดูตัวรถกันดีกว่าครับ คันนี้ก็ เตรียมส่ง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เรียกว่า กระจังหน้า ยื่นย้ำกันชนนะครับ ชุดใหญ่เลยตัวหน้านี้ยื่นย้ำกันชน ซุ้มล้อนะครับ ดูซุ้มล้อ เงาเงาเต็มเบ้าไปเลยครับ ซุ้มล้อเงาเงาเต็มเบ้า ล้อนี้เรียกว่าชุบโครเมียมกันมาแล้ว ดุมสีเขียว นะครับ แม่ลูกนี่ สวยรับกันเลยครับ มีเนียม อันนี้เป็นมีเนียมแบบพืชไร่ ไม่โชว์เสานะครับ โอ้โหสวยงาม พื้นใต้ท้องนี้ทำสีด้วยนะครับ สาดสีไปตัวนี้ ถูกโฉลกกับสีอะไรก็ จัดให้นะครับสั่งได้ โอ้โหเรียกว่า มีเนียมยันกล่องนะครับเนี่ยกล่องเครื่องมือ ตัวล็อกอย่างดีนะครับ เหลี่ยมโม่ง รายละเอียดดีมากครับตัวนี้ เก็บรายละเอียดได้ สวยงาม นะ ซุ้มล้อนะครับนี่ก็เป็นงานสแตนเลสนะครับ บันไดข้างแก้มเนี่ยนี้ไม่ใส่นะครับไปใส่ที่ตัวกระบะ เวลาขึ้นบางทีก็อาจจะปลายเท้าไปกระแทกกับข้างแก้มได้ เรามาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้าแต่งอะไรบ้างนะครับ บังโคลนใหญ่ต้องมาครับ <laughs> แก้มข้างนะครับ ชุดเลส กระจกนะครับก้าน กระจกก้านกระจก ราวไฟด้านบนนะครับปัดน้ำฝน ตัวนี้ใส่ ลู่ลมด้วยนะครับ เรียกว่าสปอยเลอร์หลังคา กันศาสตร์ก็มานะครับกันศาสตร์โครเมียม มือจับประตู กาดถังนะครับตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับ มีเนียมสแตนเลส สวยงามครับ ตัวนี้ก็การันตีที่30 ตันได้แน่นะครับ เห็นว่างั้น เดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกทีครับ พอเป็นงานสแตนเลสนะครับก็จะ ให้ความสว่างรถก็จะดูสว่าง ตัดสีเขียวเหลืองนะครับพื้นสีเหลือง พื้นท้องดำสีเหลืองนะครับ โหน้าสีเขียว เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันบ้างครับ โล่ราชรถก็มาครบนะครับ ด้านหลัง นู่นอีกหนึ่งคันนะครับ อีกหนึ่งคันตรงนี้ นี่รอต่อแล้วนะครับ สวยงามครับ ดูสว่างมากครับพอเป็นงานโครเมียมตัดสแตนเลสด้วย แน่นอนครับข้างหลังก็ต้องบังโคลนใหญ่เนาะ <laughs> โอเค ครับผม ก็ มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสอบถามเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง TRUCK GUN CLUB ด้วยนะครับและอีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะครับเพจรถบรรทุกอีซูซุนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ